สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้ที่ใช้งาน MongoDB เบื้องต้นกับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จัก Aggregation ในการ Query ข้อมูลใน MongoDB กันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า Aggregation หรือว่าการรวบรวมข้อมูลเนี่ยคืออะไร สำหรับ Aggregation ก็คือการดำเนินการโดยใช้คำสั่งในการประมวลผลข้อมูล เพื่อรวบรวม Document ให้รวมเป็นกลุ่มเดียวกัน เพื่อที่จะแสดงเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณนะครับอย่างเช่น การหาผลรวม การหาค่าเฉลี่ย การจัดกลุ่มข้อมูล และการนับจำนวนข้อมูลนะครับ สำหรับ Aggregation ใน MongoDB เนี่ยจะมีอยู่กันอยู่ 3 ลักษณะเลยก็คือ ตัวแรกจะเป็นการรวบรวมข้อมูลผ่าน Pipeline หรือว่า Aggregation Pipeline ตัวต่อมาจะเป็นการใช้ MapReduce เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Single Purpose Aggregation Method ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกันคร่าวๆนะครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยมีการทำงานกันยังไง สำหรับตัวแรกเราก็จะมาทำความรู้จักตัว Aggregation Pipeline กันนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ย เป็นยังไง Aggregation Pipeline เนี่ยก็คือวิธีรวบรวมข้อมูลแบบหนึ่งของ MongoDB นะครับ จะเป็นรูปแบบของท่อส่งข้อมูลไปเรื่อยๆ โดยจะประกอบไปด้วย stage อย่างน้อย1 stage นะจนไปถึงเป็น output ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เรามาดูเป็นภาพกันหน่อยดีกว่า เพื่อที่จะ เข้าใจกันง่ายยิ่งขึ้น สมมุติเรามี document ที่อยู่ใน collection นะครับ ตัวข้อมูลเราเนี่ยก็จะไหลมาตามท่อนะครับ จนถึงเป็น output สำหรับในท่อส่งข้อมูลเราเนี่ยจะมี stage อยู่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ Aggregation Pipeline เนี่ยถึงจะ ใช้งานได้ สำหรับในตัวรูปภาพนี้ ข้อมูลเราก็จะเข้ามาที่ stage ที่ 1 stage ที่ 1 จะทำการ match ตัวดำเนินการ match ทำการหา status ที่เท่ากับ A มาเท่านั้น เมื่อหามาแล้วจะพ่นเป็น output ออกมาที่ stage ที่ 2 นะครับ stage ที่ 2 เนี่ยจะใช้ตัวดำเนินการ sort amount เป็น 1 ก็คือ 1 ก็คือการซ้อนจาก น้อยไปมากนั่นเอง จากนั้นก็จะพ่นออกมาเป็น output เข้าเป็น input ของ stage ที่ n stage ที่ n ก็จะทำการ limit limit ก็คือ ให้ ตัว document เนี่ยโชว์ออกมาเพียง 3 document จากนั้นก็จะเป็น output ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับ status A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  ตามที่เรา match ไว้ status A amount ก็คือ sort amount 1 ก็คือ sort จากน้อยไปมาก 10 20 30 อย่างนี้ครับ แล้วก็รู้แล้วว่า Aggregation Pipeline เนี่ยมีการทำงานเป็น stage stage ยังไง ทีนี้เรามาดูคำสั่งในการใช้กันดีกว่า ว่าคำสั่งที่ใช้เนี่ยเป็นรูปแบบยังไง ลักษณะยังไงนะครับ สำหรับคำสั่งที่ใช้ใน MongoDB เนี่ยก็จะใช้ คล้ายๆตัวอื่นเลยนะครับ ก็คือ db.order ก็คือ collection ของเราเลยนะครับ ว่าของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน สำหรับของผมก็จะใช้เป็น order แล้วก็ dot ตัวนี้ครับที่ต้องเน้นก็คือ aggregate จะเป็นตัวดำเนินการ aggregate สำหรับใน aggregate ก็จะมี ตัวดำเนินการ match status A หา status ที่เป็น A เท่านั้น เมื่อหามาแล้วจะทำการ group cut ID และทำการ sum amount ก็คือบวก amount เข้าด้วยกัน เรามาดูเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ ตัวแรกผมก็จะมี document อยู่ 4 ตัว 4 document ซึ่งในแต่ละ document ก็จะมี cut ID amount แล้วก็ status จะเหมือนกันทั้ง 3 doc ทั้ง 4 document เมื่อเข้า stage แรกก็คือทำการ match A จะทำการเลือกข้อมูลที่ status เท่ากับ A มาเท่านั้น สังเกตครับว่าจะไม่ได้เลือก status D มา จะเลือก status ที่ A เพื่อมาโชว์เท่านั้น เมื่อผ่าน stage แรกไป จากนั้นเข้า stage ที่ 2 มาก็คือการ group cut ID ที่เท่ากันและทำการ sum amount ทีนี้เรามาดูในตัวข้อมูล จะทำการ group A 1 2 3 A 1 2 3 เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการ sum amount ก็คือจะเปลี่ยนเป็น total total ก็คือ 750 คือบวก 500 และ 250 เข้าด้วยกัน ทีนี้ตัวนี้ ID จะไม่เหมือนใครก็คือจะโชว์ออกมาเป็น 200 อย่างนี้เลยครับ เราก็ได้ output ตามที่เราต้องการเรียบร้อย ก็เราก็ได้รู้จัก การรวบรวมข้อมูลผ่าน pipeline กันไปคร่าวๆนะครับ ว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง สำหรับในวิดีโอถัดไปเนี่ยเราจะมาดูการใช้ MapReduce ในการรวบรวมข้อมูลและ Single Purpose Aggregate Method เนี่ย กันบ้างนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ